เดินไปเดินมา มาเจอร้านที่ขายไม้ถูฟันนะคะ เป็นแม่ค้าด้วย นานๆจะเจอที ผู้หญิงขายของ ในร้านนี้เขาจะมีกิ่งไม้อยู่2แบบนะคะ อีกแบบหนึ่งไม่รู้ เขาเรียกว่า Neem Neem ก็คือ เป็นลักษณะเหมือนต้นสะเดาบ้านเรานะคะ ตระกูลเดียวกัน เราก็จะถามราคาแม่ค้านะคะว่าเขาขายยังไง
เขาทำอยู่
กิ่งไม้อีกอันนึงไม่หญิงไม่แน่ใจว่ามันเป็นต้นอะไร ที่นี่จะมีไม้ที่ใช้ถูฟันในหลายอย่างนะคะ ไม่ใช่แค่ Neem มันจะมีอย่างอื่นอีกประมาณ 3-4 อย่าง แต่ร้านนี้มี2อย่างนะคะ แม่ค้าบอกว่าที่เป็นต้นสะเดาอ่ะดีที่สุด โอเค เราก็จะซื้อสะเดาค่ะ ทีนี้เขากำลังตัดให้คนอื่นอยู่ เราก็ยืนรอไปดูเขาตัดให้คนอื่นไปด้วย อ้อ ลืมบอกราคานะคะ กิ่งหนึ่งเขาขาย 20 รูปีก็คือ 10 บาท แม่หญิงสั่งเป็น 2 กิ่งนะคะ ก็คือ 40 รูปีเท่ากับ 20 บาท เดี๋ยวเขาจะตัดให้เรียบร้อยเลย ซึ่งไม้ที่ใช้ถูฟันอันนี้ไม่ใช่กิ่งข่อยนะคะ บ้านเราจะใช้เป็นกิ่งข่อย อันนี้ไม่ใช่เลย คนละอย่างกัน ยิ่งต้นสะเดาหรือ Neem เนี่ย มันจะมีสรรพคุณในเรื่องรักษาการอักเสบของเหงือก หรือโรคปริทนที่เป็นกัน
डिफरेंट है क्या?
แล้วร้านแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจจะไปซื้อแล้วเราจะเจอนะคะ บางครั้งเขาก็ไม่มาขาย เขามาขายแค่บางครั้ง บางครั้งก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเจอก็ซื้อเอาไว้ ถ้าเราต้องการจะใช้กิ่งไม้แบบนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็ใช้เป็นแปรงแล้วก็ยาสีฟันเนาะพอเขาตัดเสร็จเขาก็จะมัดให้
For दूसरा person this. Now they will for us.
จะดีดกูไหมเนี่ย
हाँ? अरे नहीं होगा ना।
What you order? Neem वाला और हरा वाला?
वाला।
ดูไปเพลินๆนะคะ นางขายอยู่คนเดียว ไม่มีผู้ช่วย ลูกค้าก็ยืนรอ รอบร้าน ไม่รู้ว่าที่เขาตัดเอาไว้เนี่ย ที่มัดเป็นกำๆไว้เนี่ย มีคนสั่งไว้หรือเปล่า เขาถึงไม่หยิบขายให้ใครเลย เหมือนกับมีคนบุ๊กเอาไว้อะ มัดนี้เป็นของแม่หญิงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จ่ายตังไป 40 รูปี ไปกลับบ้านกัน ได้มาแล้วนะคะ กิ่ง สะเดา ไม้ที่ซื้อมาเป็นไม้สะเดานะคะ ไม่ใช่กิ่งข่อย เดี๋ยวจะให้ลูกสาวสาธิตให้ดูนะคะว่าใช้ยังไง แล้วก็หยิบออกมาอันหนึ่ง หัวเราะทำไมอ่ะ <laughs>
ขม
ก็จะใช้ฟันกัดกัดกัดนะคะ เปลือกมันก็จะหลุดออก แล้วก็จะเห็นเป็นแบบนี้ พยายามจัดแต่งให้มันเป็นรูปทรงแปรง แล้วก็แปรงไปค่ะ ไม่ต้องใช้ยาสีฟัน ขมไหม พูดดิว่าขม
ขมมาก
<laughs> เอาสาธิตเท่านี้พอ <laughs>